ข่าวสะเทือนขวัญชาวทับสแก ที่มีการฆ่าชิงทรัพย์อย่างโหดเหี้ยม ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งก่อนเกิดเหตุ ได้มีนายจ้างว่าจ้างนายขาว ชาวเมียนมาอายุ สี่สิบ ปี เพื่อไปตัดต้นยางพารา ด้วยการว่าจ้างด้วยเงิน ห้าหมื่น บาท โดยในครั้งนั้น นายขาวได้จ้างเพื่อนอีกสองคน ที่เป็นเพื่อนสนิทชาวเมียนมา เพื่อไปตัดต้นยางช่วยตน โดยในขณะอยู่สวนยาง เพื่อนทั้งสองก็ได้คิดไม่ดี ได้ลงมือทำร้ายนายขาว โดยใช้มีดฟันไปที่คอ จนทำให้ศีรษะขาดออกจากร่าง โดยฆาตกรทั้งสอง ได้เดินทางย้อนกลับมาที่บ้านเช่า เพื่อไปหานางคินภรรยานายขาว ซึ่งในขณะนั้น ได้อยู่กับลูกสาววัยเจ็ดขวบ และนางคินก็ตั้งท้องได้แปดเดือน เมื่อมาถึงยังบ้าน ฆาตกรก็ได้ลงมือ เพื่อหวังปิดปากสองแม่ลูก โดยการทุบทำร้ายที่ศีรษะ จนทำให้สองแม่ลูกสิ้นใจ ก่อนชิงทรัพย์และหลบหนีไป โดยการตรวจสอบ คาดว่าทั้งสองหลบหนีกลับประเทศ โดยใช้เส้นทางธรรมชาติ เพื่อหนีความผิดในครั้งนี้